เปิดบุญญาบารมีนะปู่นะให้รู้ รู้จริงเห็นแจ้ง ปากทิพย์ปากยำเด้อปู่เด้อ กกอย่าให้เกินหาดขาดอย่าให้เกินว่างให้เต็มดังพลังคือเก่า ขออนุญาตเด้อปู่นี่มื้อนี้ได้รับขันหาได้ตกแต่งความคู่ขาย52 บาท ก็คือหลวงปู่ได้ตกได้แต่งไว้แล้วก็ได้มาขอคารวะ ต่อหลวงปู่นั่นแหละ เปิดคัมภีร์ให้ลูกให้หลานได้เด้อปู่เด้อขออนุญาตสาธุ ธัมโมยาพุทโธหันเขาพุทโธหันเขาพุทโธรัตนานังธัมมังรัตนาเรสิทสิทธิตัง สิทธิตั้ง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 จิตตั้งใจตั้งให้ได้ตั้งให้มันเที่ยง ตั้งให้ดีตั้งเลี้ยงลงไหลเล่าเลี้ยเลี้ยงลอมออมจอมขนอมจอมเสียมเพียเสียตังทั้งลังตามสนับ รับสั่งเลียงเสียงแรงสั่งไหลโยเซสังโอโซเรเซตาเยกาโย มานไทยสั่งไว้สวยต้อยสาอีบาตองเวใส่เงินขาชุนชุชชายชิวให้สูงของหอยสูงหัวสอนทุนสีสินถอยอีเสตายตึงโตโลเสยนี่เองแมงให้สูทุทุชุชายอีจ้าไม่อยู่เสียงเชยเชยชุชุชายชูถุงทุทุสีสีเสียอยู่ไอ้สัวไปสุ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 ชาที่ที่ทางถอยที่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 ท้าที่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 โทริโทริโทริตังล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 ิโทริโตริโตริติติตัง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 ละตังละตังลีตังลีตังเลียงตังเลียงตังลอยตังลอยเสียงทรงสีเสียงโชไอสงโคโชโชเสียเสียวชูชูชูผู้บ่มีก็เอ้ยหาเสากินคำแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ครับ
เบิ่งดีล่ะนำหลวงปู่เพิ่นว่าอยากได้ อยากได้เด่นอยากได้มั่งอยากได้มี อยากได้เป็นมหาเศรษฐีไปหน้าเพิ่นว่า อยากร่ำอยากรวยอยากร่ำอยากรวยเฮ็ดจังไดล่ะปู่เพิ่นขอเพิ่นว่าอยากได้3โต2โตเฮ็ดจังไดล่ะปู่ จริงแท้แน่นอนจริงแท้แน่นอนนอนแน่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 ได้ได้ได้ดีได้ดีได้ดิ่งดิ่งดังดังดังฝันดีฝันเด่นฝังดังฝังมั่งฝังมีบุญมีมาเฮาก็ได้ บ่
เขาสิล็อกตัวใดเดี๋ยวนอปูงอนนี้
มีมันเป็นจังใดดอกมันล็อกหลายเลขโพด
บ่
เอ้ยจักว่าหุ่นหุ่น จากเลขเก้าฮอดเลขศูนย์พุ่นว่ะ
โอ
โอ้้ย
อาศัยบารมีปู่แหละเนาะให้ปู่ส่องสอดส่องให้
สิได้เอา ตัวเก่าๆละวะเนาะ
ชัดเจนหน่อยเด้อ
แม่นบ่หลวงปู่นี่ว่า เพิ่นว่าตัวเก่าๆสิมาอีกได เพิ่นว่าเลข
เท่าใดแล้วเนาะปู่เนาะ
ล็อกเลขตัวเก่าๆมันล็อกเลขตัวเก่าๆก็9119ก็ตัวเก่าๆนั่นแหละมันสิไปใส่มาเสีย
ครับโอ
มัน้หัวหมุนไปมาไปมาอยู่นี่แหละเพิ่นว่าน่ะ
ครับ อืม
แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่คนนั้นก็ว่า เออ ขันให้นั่นก็ ให้สองตัวแล้วตัวหนึ่งเลขเล่นโควิดนั่นเลข1991มันสิมาอีกบ่ตัวเก่าๆเบิ่งแง่แถลงเด็ก เบิ่ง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 ดีดีตีตีแตกแตกแจกแจกจ่ายจ่าย เอาจังซี่เพิ่นว่าสามโตให้มันดีตีแจกให้มันแตกแจกจ่ายปังดังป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 ัง
ครับสาธุ
จะให้ปังปังดังดังเฮงเฮงรวยรวยนะ
ครับสาธุ
อุ้ยหัวอยากหัวเด้เพิ่นหลีกหลัก โอ้ย สิเอาเลขตัวใดดีเข้ามานะ สิตีจีกจ่ายให้เอา ขันขึ้นปีใหม่แล้วลองเบิ่งสักตีจีตั้งจีจังตั้งตั้งแจ๊ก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 ให้ลูกหลานดีแน่นอนเนาะ จังสีว่าดีตีจีแจกสี่ห้าสี่ตีแจกจ่ายให้ลูกหลานเด้อเพิ่นว่า
ตัวไหนเนาะปู่เนาะ
454จีแจกแจกจ่ายให้ลูกหลานเพิ่นว่าดีไปนา 454เด้อ
สี่ห้าสี่ สองตัวล่ะปู่
โอ้ นอหลวงปู่แจกให้ลูกศิษย์ลูกหาว่าจีตีแจกจ่ายไปนาเสดอปู่ครูบาอาจารย์ขอรัตนามนต์เสดอปู่ เก่าหนึ่งตัวเก่ากลับหัวกลับหางเป็นจังไดดีที่เจียดใจ
เก้าหนึ่ง
มันนี่มันสมองบว
เก้าหนึ่งกลับหัว
ง
91
กลับหัว
เพิ่นว่า
กับหัวก็เป็น 61
61
โอ้นอ
เขียนไปน้ำเขียนไปน้ำ
นอ นั่นละสำนั่นละเพิ่นให้แล้วก็สิเอาไป
สาธุ
ขันบุญญาบารมีมาเฮามีมาแล้วก็ดี สีแจกหายใจให้ลูกหลานยายดูดีมีแห้งเด้อ หลวงปู่ให้แล้วก็เอาไปเบิ้ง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 ดีดีคันบุญมีมาวาสนาเฮามีมาแล้ว ดีแล้วดีแล้วละลูกศิษย์ลูกหาจะได้ ปีใหม่แล้วก็ให้ ปากเข็ดปากย้ำว่าปันใดให้ว่าจ๋าศักดิ์สิทธิ์เด้อปู่เด้อ วันนี้ลูกหลานก็ได้มาพาให้ลูกหลานให้อยู่ดีมีแห่งละสมพรดังปรารถนาละปีใหม่แล้วเข้ามาแล้ว สาธุสาธุ
สาธุร่ำรวย
สาธุ
สาธุส
เด้อสาธุ
สาธุสาธุ
าธุปกปักรักษานะปู่นะ
รักษาลูกหลานเด้อ สา
อย่าบารมีได้ยินให้ปู่เอ้ยขึ้นปีใหม่แล้วก็
ซื้อขึ้นซื้อลงด้วย
ก็ เป็นบุญวาสนาของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับก็มีซื้อขึ้นซื้อลงอันนี้ก็แล้วแต่ FC ทุกท่านนะฮะแต่ว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็พ่อปู่ได้ให้มาแบบนี้นะครับอันนี้ก็ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับผม ก็ขอให้ FC ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยกันนะฮะและที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ที่ บ้านขาม อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เขียนได้เลยมันคำ
ถ้าหากว่าใครอยากจะมาดูมาเห็นกับตาตัวเองก็มาได้นะครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้นะฮะอยู่ที่บ้านขามทับขอนตำบลสวายอำเภอ ปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งจอมปลวกที่ขึ้นอยู่กลางบ้านนี่นะฮะในลักษณะตรงจอมปลวกตรงนี้ตรงปลายนี้จะเหมือนกับ ปู่ฤาษีมากๆเลยนะฮะถ้าหากว่าใครมาเห็นมาดู ก็จะรู้กันในลักษณะอย่างนี้นะฮะเผื่อว่าอาจจะมาแล้วมามองเห็นในด้านศาสตร์ของตัวเลขเพราะว่าสายตาของแต่ละท่านแต่ละคนนี้จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างแอดนี่ก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะตอนนี้นะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมบางท่านมาอาจจะเห็นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับก็มาดูกันนะครับถ้าหากอยากจะมานะฮะอยู่ตรง หน้าโรงเรียนบ้านขามทับขอนมาได้เลยนะครับมาดูมาชมกันเลยนะครับผม